โอเคครับ อี พี นี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า พอเปิดเครื่องติดแล้วเครื่องจะเห็น ซี พี ยู เราเป็น ซี พี ยู ที่เราอัปเกรดมาแล้วไหมหรือเปล่าครับผม ก็มันน่าจะเห็นนะครับ จากการคาดเดาของผม โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูในโปรแกรม ซี พี ยู Z กับ คุณสมบัติของ พี ซี นะครับ โอเคครับ เริ่มเลยครับ ก็ความเร็วก็ดีขึ้นนะครับผม ปกติในการบูตก็จะไม่เร็วขนาดนี้นะครับ ขออนุญาตใส่รหัสผ่านสักครู่นะครับ โอเคครับผม ก็เข้า This พี ซี นะครับ คุณสมบัติ โอเคครับ ก็จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น ซี พี ยู Core ไอ สาม นะครับ โอ้ สตรีมขึ้นมาได้ไงนี่ เป็น ซี พี ยู Core ไอ สาม สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ ซี พี ยู ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม ต่อคอนะครับ ครับผม แรมเครื่องนี้ก็มีอยู่ สี่ กิกนะครับ เป็น Windows แท้ โอ อี เอ็ม นะครับผม เพราะว่าเครื่องนี้เป็น โอ อี เอ็ม ตั้งแต่ Windows แปด แล้วนะครับผม Windows แปด ที่ติดเครื่องมานะครับ เป็นของทาง Fujitsu ผู้จำหน่ายเขาลงมาให้แต่โรงงานนะครับผม ก็คราวนี้ก็มาดู ซี พี ยู Z ครับผม ขอ ขออภัยด้วยนะครับ ที่มือผมสั่นไปหน่อย อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม เนื่องจาก กล้องผมแบตหมดบ่อยมากเลยครับ สงสัยแบตจะเสื่อมครับผม โอเคครับ ก็จะ ใน ซี พี ยู Z ก็จะเห็นได้ว่าเป็น Intel Core ไอ สาม สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับผม เป็น Codename Ivy Bridge นะครับ Core Voltage นะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ อาจจะมีสวิงมั่ง ก็ อย่าง อย่างที่ได้กล่าวไปเครื่องนี้เป็น เอช เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับผม จะไม่รองรับ ซี พี ยู เป็นของพวก Core i ไอ หนึ่ง ถึง เอ้ย ขอ ขออภัยครับผม ไอ สาม ถึง ไอ เจ็ด อ่ะ เขาจะไม่รองรับเลยนะครับ เขาจะรองรับแค่ Celeron และ Pentium นะครับ ก็ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ทำแล้วจะเสียเวลาครับผม ก็อันนี้ก็ทำเป็นวิทยาทานครับผม Memory เครื่องนี้เป็น ดี ดี อาร์ สาม มี สี่ กิกนะครับ เอช พี ดี จะเป็น ดี ดี อาร์ สาม แอล นะครับ ช่องหนึ่ง ช่องสองจะเป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ เนื่องจากผมซื้อมาไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าพื้นฐานเครื่องนี้เป็นการจ่ายไฟ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ซึ่งเป็น ดี ดี อาร์ สาม ธรรมดาครับผม โอเคครับ กราฟิก พอเราอัปเกรด CPU กราฟิกก็จะอัปเดตมาด้วยนะครับ เป็น Intel Graphics สี่พัน นะครับ เอ่อ ของตัว Celeron จะเป็น Intel Graphics เอช ดี เฉยๆนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นของอะไรนะครับผม แต่ไม่ทราบว่า <laughs> จริงๆก็รู้แหละครับว่าเป็น Intel แต่ว่าเราไม่ทราบว่ามันเป็นซีรีส์ไหนแบบมันไม่ได้บอกอะครับผม แต่เท่าที่ผมไปศึกษาข้อมูลมาน่าจะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ซีรีส์ สองพันห้าร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าท่านจะสามารถใช้ได้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หรือ สามสิบ นาที โอเคครับ สวัสดีครับ